สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับ เอ่อวันนี้เป็นวันหยุดของผมนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนครับ เป็นวันหยุด ก็เลยได้มีโอกาสโฉบโฉบไปงานเอ่อไป ตลาดนัดพระเครื่องมาครับ ก็ได้ผลงานมาอยู่ ห้าหกชิ้น แต่ระบุแท้ได้อยู่สองชิ้นอีก อีกที่เหลือก็ อ๋อโทษครับ ระบุแท้ได้เป็นสามชิ้นนะครับ ที่เหลือก็มีพระเก๊และพระแบบ ดูเหมือนว่าจะแท้นะฮะ อีกสองชิ้น พระเก๊ก็ซื้อมาเล่นๆ เห็นเขาทำน่ารักดีก็เลยซื้อมาครับ เอา ก็ไปดูผลงานกันก่อนครับ เอาพระแท้ก่อนก็แล้วกันครับ ครับผม พระสังกัจจายวัดหนัง อย่างคลิปก่อนเอ่อ คลิปคลิปก่อนหน้านี้ครับ ที่ผมบอกว่า ไม่แน่ใจว่าพระเกจิองค์ไหนสร้างนะครับ แต่ว่าพระแท้แน่นอนครับ มี อายุพระมีความเก่าเป็นร้อยปีนะ ศิลปศิลปะก็คือศิลปะเม็ดพระศกตรงนี้ครับ จะเป็นศิลปะเขมรนะฮะ ที่ผมที่ผม ให้ความคิดเห็นไว้ตอนนั้นนะฮะ องค์นี้แท้ครับ ยังไงก็แท้ องค์นี้เป็นเป็นองค์ที่สามผมได้ที่ได้ที่ผมได้เก็บมา เป็นองค์ที่สามครับ แท้แท้แน่นอนนะครับ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่า แหล่งที่มาที่แน่ชัดก็เลย ก็เลยว่า ในวงการก็ ไม่น่าจะ รับเป็นสากลนะครับ แต่พระแท้นะครับ พระแท้ พระแท้แน่นอนองค์นี้ องค์แรกครับผ่านไป องค์ที่สองหลวงพ่อลีวัดอโศการาม องค์พ่อศรีองค์พ่อลีวัดอโศการามเนื้อดินนะฮะ องค์นี้สภาพสึกมากเลยครับ วิธีการดูของผมก็คือแขนด้าน ซ้ายมือขององค์พระจะใหญ่กว่าแขนด้านขวา แล้วมี รอยขมวดมือ อยู่เยื้องๆไปทางซ้ายนิดนึงตรงบริเวณตรงนี้ครับ ตรง ขาท่านเป็นขาแบบขัดสมาธิเพชรครับ ที่สังเกตก็คือตรงนี้ครับมันจะเป็น มุมแหลมๆลงไปหาหัวเข่า ประมาณนี้ องค์นี้ก็แท้นะครับ แต่ข้างหลังไม่มียัน องค์นี้แท้ดูง่าย แต่ข้างหลังไม่มียันครับ องค์ที่สามก็เป็นพระใหม่ครับ ผมเห็นสวยดีก็เลยเช่ามาเฉยๆครับ แต่ไม่รู้จักท่านหรอก เห็นท่านท่านทำเหรียญสวยดีก็เลยเอามา นอกนั้นก็จะเป็น พระหลวงพ่อเงินครับ พระหลวงพ่อเงิน อันนี้ ขอตรวจเช็คอีกทีนึงว่าตรวจเช็ครายละเอียดอีกทีนึงว่าแท้หรือเปล่า องค์นี้เป็นพิมพ์สี่ชายนะฮะ พิมพ์ขี้ตาสี่ชาย แต่โอกาสรอดยากมากครับ เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้ครับ มันจะมีรูพุนๆอยู่ใต้ใต้มือตรงนี้ ถ้ามีอาการแบบนี้พระที่มีอาการรูป รูปหล่อที่มีอาการหรือเหรียญหล่อที่มีอาการแบบนี้รูรูพุนๆที่อยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่จะไม่รอดนะ องค์ต่อไปที่คิดว่าแท้นะฮะ หลวงพ่อเนียม ผมก็คิดว่าแท้นะครับ แต่ว่า ไม่ถนัดหลวงพ่อเนียมเลยผมโดยส่วนตัวผมก็ไม่ถนัดหลวงพ่อเนียม มีสองด้าน ดูขอบ ขอบก็มีรอยตัดแบบนี้ รอยน่าจะเป็นรอยตัดจากหุ่นเทียนนะ หลวงพ่อเนียม คาดว่าน่าจะแท้นะครับ แต่ว่าไม่รู้แท้หรือเปล่า อีกองค์หนึ่งก็เป็น พระเก๊แหละครับ เพียงแต่ว่าเขาเห็นเขาทำ เห็นเขาทำมาแบบ เออดูแปลกตาดีก็เลยเช่ามา ตาข้างหลังเป็นตาเลียนแบบวัดกลางบางแก้วนะครับ หลวงปู่บุญ เป็นเขาเรียกอะไรนะ พิมพ์ไก่ทอง ยืนบนหลังจระเข้ ครับผมก็มีประมาณนี้ครับ ในการเดินตลาดพระวันนี้ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ครับ เดินตลาดพระวันนี้ ก็เลยเอา พระอย่างอื่นมาให้กันดูกันแล้วกันนะครับ หลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดพิมพ์กลางครับ หลวงพ่อปู่ทวดปีเก้าเจ็ดพิมพ์กลาง อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะ วิธีการดูของผมก็คือ อันดับแรกเลยครับ บัวบัวตรงฐานพระบริเวณนี้ครับ เขาจะห่างออกจากกันอันดับแรก เขาจะห่าง
อะไรคะ
เขาจะไม่ชิดกันเขาจะห่างกัน บัวทั้งแถวบนทั้งแถวล่างเลยเขาจะห่างกัน อันดับที่สอง ปีก ปีกด้านขวามือกับปีกด้านซ้ายมือเนี่ยปีกด้านขวามือจะชิดองค์พระมากกว่า ปีกด้าน ขวามือนะครับจะชิดองค์พระมากกว่าปีกด้านซ้ายมือ นะครับ
ค่ะ
พระองค์นี้อาจจะแปลกแปลกตาหน่อยนะครับเพราะว่าดั้งเดิมจริงๆที่ผมได้มาเป็นพระที่เขา เอ่อ เลี่ยมโบราณแล้วเขาเอาทองเอ่อเอาสีผึ้งครับ เอาเทียนนะครับเอาเทียนไม่ใช่สีผึ้งโทษทีเอาเทียนนะมาปิด เพื่อเพื่อไม่ให้กันน้ำเข้าแต่พอเวลาใช้ไปนานๆน่ะเทียนน่ะ ละลายไปติดกับองค์พระผมก็เลยเอาได้มาแล้วก็เลยเอาไปล้างล้างแบบเอาน้ำร้อนล้างเลยครับ พระก็เลยดูแปลกตาไป ครับ องค์นี้ด้านบนจะ บิ่นออกไปหน่อยหนึ่งนะครับจะกระเทาะหรือบิ่น ไม่แน่ใจ ครับผม ด้านหลังก็มีรอยนิ้วมือตามตำราของ ของวิธีการดูหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดครับ
ใช่แล้วเองเป็นทักมา
มีลายมือตามตามบริเวณนี้ บริเวณนี้ ก็มีประมาณนี้ในการพิจารณาหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางของผมนะครับก็คืออันดับแรกดูร่องบัวตรงนี้ก่อนเลย
ได้
ร่องบัวเขาจะห่างออกจากกันไม่ไม่ชิดกัน อันดับที่สองก็คือดู ปีก ปีกด้านซ้ายกับด้านขวาเทียบกันแล้วปีกปีกด้านขวา มือขององค์พระ จะจะชิดกับองค์พระมากกว่าปีกด้านซ้ายมือ ก็เห็นได้ชัดนะครับ ครับผม ก็มีประมาณนี้ในการพิจารณา หลวงปู่ทวด ปีเก้าเจ็ดพิมพ์กลางของผมครับ สวัสดีครับ